เดอะแรบบิทเปิดตัวแบ็กซ้ายคนใหม่ลุย ACL สองพันยี่สิบเอ็ด เดอะแรบบิท บีจี ปทุมยูไนเต็ด เปิดตัวยอดรักนาเมืองรัก แบ็กซ้ายวัย สามสิบเอ็ด ปี ที่ย้ายมาจากม้านิลมังกรระยอง เอฟ ซี เพื่อลุยศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบเอ็ด และไทยลีกฤดูกาลหน้า สโมสร บีจี ปทุมยูไนเต็ด เปิดตัวยอดรักนาเมืองรัก แนวรับวัย สามสิบเอ็ด ปี จากระยอง เอฟ ซี เข้ามาร่วมทัพอย่างเป็นทางการ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบเอ็ด รอบแบ่งกลุ่ม ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ รวมถึงศึกโตโยต้าไทยลีกหนึ่งที่จะกลับมาเริ่มฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนี้ แบ็กซ้ายวัย สามสิบเอ็ด ปี ลงเล่นให้ระยอง เอฟ ซี อย่างต่อเนื่อง และโชว์ฟอร์มได้โดดเด่น ซึ่งที่ผ่านมาตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับทีมแชมป์ไทยลีกปีล่าสุดมาโดยตลอด กระทั่งบรรลุข้อตกลงการย้ายทีม พร้อมเปิดตัวกับ บีจี ปทุมยูไนเต็ด อย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว ซึ่งถือเป็นนักเตะใหม่รายที่ สาม ของ เดอะแรบบิท ต่อจากชิดชนกชัยแสนสุรินทร์และเควินอินเกโซ ที่เปิดตัวร่วมทัพไปก่อนหน้านี้ โดยจะสวมเสื้อหมายเลข สามสิบเก้า ในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ด้านยอดรักนาเมืองรัก ได้กล่าวถึงการย้ายมาเล่นในถิ่นลีโอสเตเดียมว่า ก็ต้องขอบคุณทางสโมสร บีจี ปทุม ที่ได้มอบโอกาสนี้ให้กับผม มันเป็นเหมือนความฝันของนักกีฬาทุกคนที่ได้เข้ามาอยู่ในสโมสรใหญ่ และยังเป็นทีมแชมป์ไทยลีก ซึ่งตัวผมเองมาจากทีมตกชั้น ก็ดีใจและตื่นเต้น ที่ได้เข้ามาร่วมงานกับสโมสรแห่งนี้ครับ เพราะ บี จี เป็นทีมที่มีความพร้อมในทุกๆด้าน ส่วนตัวเองก็รู้สึกกดดันครับ เพราะ บีจี ปทุมเป็นทีมแชมป์เก่า แต่ผมมั่นใจว่าจะทำงานอย่างหนักเพื่อลดแรงกดดันตัวเอง และช่วยทีมให้ได้มากที่สุด ผมจะพยายามพิสูจน์ตัวเอง เพื่อให้มีโอกาสได้ลงเล่น พร้อมทำผลงานในสนามให้ได้ดีที่สุด และป้องกันแชมป์ไทยลีกไว้ให้ได้ครับ สำหรับยอดรักนาเมืองรัก ปัจจุบันอายุ สามสิบเอ็ด ปี เคยผ่านการค้าแข่งกับหลายสโมสรในเมืองไทย โดยแจ้งเกิดกับศรีราชา เอฟ ซี จากนั้นไปร่วมทัพสุพรรณบุรี เอฟ ซี การท่าเรือ เอฟ ซี ชัยนาทฮอร์นบิล ศรีสะเกษ เอฟ ซี ลำปาง เอฟ ซี อ่างทอง เอฟ ซี ก่อนจะย้ายมาระยอง เอฟ ซี ในช่วงเลกที่ สอง ของฤดูกาล สองพันสิบแปด แต่ไม่ได้ลงสนาม เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บ จากนั้นกลับมาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ในฤดูกาล สองพันสิบเก้า โดยการลงเล่นให้กับระยอง เอฟ ซี ยี่สิบห้า นัด ยิงได้ สาม ประตูรวมทุกรายการ พร้อมกับพาทีมเลื่อนชั้นขึ้นสู่ลีกสูงสุดได้สำเร็จ และในฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ลงสนามให้กับทัพม้านิลมังกรไปทั้งสิ้น ยี่สิบแปด นัด ยิงได้ สี่ ประตูรวมทุกรายการ